ทำไมเป็นคนแบบนี้โดยทิกเกอร์จากโปรเจกต์ซนซนสี่สิบปีแกรมมี่ พี่เป๊กเชิญด้วยครับ มาคุณแม่ครับ ขอบคุณนักดนตรีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับอาทิกเกอร์มาตรงกลางเลยนะครับผม เป็นไงเป็นไงวันนี้บอกเลยว่าบางคนมาตรงนี้นอกจากมารอเจอกับเฮียเป๊กมารอเจอน้องทิกเกอร์ด้วยนะครับ มีคนหนึ่งเมื่อกี้แทบไม่ได้ดูด้วยตาเปล่ายกโทรศัพท์
มามีมามีมามี
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ happy มากๆร้องเพลงต่อหน้าคุณแม่แบบนี้บ่อยขนาดไหนถ้าแบบบนเวทีเออ
เอ่อก็ ไม่ไม่บ่อยมากขนาดนั้นนะครับผม
<laughs> ก็ต้องบอกกดกดดันนิดนึงเหมือนกัน
แต่ก็ ไม่ครับเพราะแต่ละงานแม่ก็ก็ตามมาด้วยครับ
ครับ
แต่วันนี้ก็พิเศแบบค่อนข้างพิเศษมากๆอะครับเพราะอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเพลงของแม่ครับ
ครับ อ่าใช่ ใช่
ครับผมก็นานๆทีผมจะได้ร้องเพลงของแม่ให้เขาฟังนะครับแล้วมัน
เนาะ ซึ่งจริงพี่เป๊กเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเราโตมากับเพลงนี้เลยเนาะกับพี่นิโคเราแบบเรารู้สึกว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วเพลงนี้เวลาเราซ้อมเนี่ยพี่นิโคมีแบบคุณแม่มีบอกว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมเป็นคนแบบหนูไม่ใช่ไม่ใช่สูงอีกอยู่ที่บ้านมีไหมมีแบบทำกันบ้านแต่ฝึกหัดต้องคีย์นี้คีย์นี้คุณแม่เป็นไหมครับ
ไม่คือจริง ๆ เพลงนี้ผมผมแบบแอบซ้อมอะครับผมไม่อยากจริงแบบวิธีการทำเพลงของผมนะครับวิธีการปล่อยปล่อยงานนะครับผมผมจะไม่ให้แม่เห็น
เอ้า ครับ อ่ายังไง อ๋อเหรอ
ก่อนที่จะผลิตออกไปครับก่อนที่จะปล่อยออกไปอะครับ
แอบทำอย่างเงี้ยเหรอคุณแม่ เป็นป่ะคุณเป๊กคุณเป็นอย่างนี้ไหมเวลาทำผลงานเลยต้องอยู่กับคนดูดูคนเดียวไม่ให้ใครมารู้
อ๋อนี่ครับแต่สำหรับทิกเกอร์เขาเป็น
อ่า
ทิกกี้
ทิกเกอร์
ทิกเกอร์
ทริกกี้เนี่ยไม่ใช่คนดีนะถ้าทริกกี้
ทิกเกอร์เนี่ยทิกเกอร์
อ่า yeah here
ก็คือเอ่อเขาเป็นศิลปินเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วเขาไม่ต้องปรึกษาใคร
ทิกเกอร์ ใช่ เพราะฉะนั้นเขาสบายเขาทำได้อยู่แล้วใช่ไหม
สบายเลยครับผมก็คือ
แต่ว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับทิกเกอร์อ่ะแล้วทำไมต้องเป็นเพลงนี้ล่ะเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ ผมก็โตขึ้นกับเพลงนี้เหมือนกันนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่
ครับ
ตอนเด็กๆตอนผมโตขึ้นนะครับผมผมก็จะฟังเพลงนี้แล้วมันจะเป็น ช่วงเวลาแรก ๆ เลยที่ผมจะสังเกต เรื่องเรื่องดนตรีครับเรื่องเสียงเรื่องเสียงประสานหรือเรื่องแบบคอร์ดนี้มันเจ๋ง
ครับ
แต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับผมก็แบบฟังแล้วแบบว้าวแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคือแบบ
อื ม อ่า เหมือนจุดเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
มันคืออะไร ใช่ครับเหมือนจริง ๆ ก็เป็นนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปินได้เลยอะครับการฟังการได้แบบฟังเพลงนี้เยอะๆตอนเด็กๆอะครับ
ครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นไม่แปลกแล้วแหละในโปรเจกต์โซนโซนสี่สิบแกรมมี่เนี่ยคุณถึงหยิบมาร้อง
แต่ทิกเกอร์มีบุญมากไม่ต้องซ้อมสิบปีนะ
<laughs>
ที่เขาได้ออกเลย
เอาล่
อันนี้ซ้อมสิบปีนะฮะ
แต่ว่าที่แย่สุดก็คืออยู่มาเป็นสิบปีออกมาหกเดือนแล้วก็ออกไปเลย มันมีหลายแบบแต่ว่าเราก็ยังสามารถซนๆอยู่ในแกรมมี่กันได้อยู่
ไม่แต่ว่าแปลว่าเป็นเด็กอ่าเป็นน้องที่มีศักยภาพจริงๆแล้วเราก็สามารถออกได้เลย
ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง ถูกคือเก่งมากทั้งฝีมือการร้องแล้วก็การเล่นดนตรีเนาะนะครับทีนี้อยากให้ทิกเกอร์ฝากเพลงนี้เอ้ยมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่หน่อยไหมวันนี้คุณแม่มารอเชียร์แล้วก็คุณแม่ก็น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้ทิกเกอร์เหมือนกันในวันนี้
ครับ ครับ
<laughs> เนี่ยผมว่าเขาต้องตื่นเต้นนะ
เอ่ อ เอ่อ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 เขินแล้ว
อยากจะบอกอะไรคุณแม่บ้างเพราะคุณแม่ก็ถือว่าเป็นไอดอลของเราเนาะทิกเกอร์เนาะ
เอ่อโอเคโอเคก็
ไอ้นี่มันหมายความว่าอะไร
ขอ อะไรนะ
เรียกสติเรียกสติ
ตั้งสติเรียกสติ
เรียกสติเรียกสติ
โอเคครับขอยืมขอยืมไปใช้หน่อย
ฝึกไว้เผื่อ เผื่อไปใช้เผื่อไปใช้คุณเป๊กเผื่อคุณไปใช้อ่ะทิกเกอร์
ก็เอ่อเอ่อขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนิดนึงได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับก็
ได้เลยครับได้เลยครับ
I uh <laughs> no I I re- I hope you I really hope you um feel felt the the love I put into this song because this this song has been something I've wanted to do for a long time, a very, very long time, and now that I get to do it in in this in this big family, the Grammy family, uh, it, it's it it motivated me to like make it from the heart, and I hope you I hope you like it.
เป็นความรู้สึกนะเอาขอเสียงมือทิกเกอร์ด้วยครับ ต่อต่อมีอะไรต่ออีกไหม โอเคนะโอเคโอเคเชื่อว่าบางคนเมื่อกี้เนี่ยได้รับรู้ถึงความรู้สึกเหมือนพี่เป๊กเนอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทิกเกอร์พูดอะไรเมื่อกี้ทิกเกอร์เขาเขาบอกเขาคุยอะไรกับคุณแม่เหรอเมื่อกี้
ไม่เป็นไรแล้วครับไม่เป็นไร ได้แล้วครับ ไม่ผมผมแปลได้นะครับผมแปลได้ครับผมแปลได้ครับ
ผมแกล้งพี่ครั้งแรกผมอ่ะอยากให้เล่าให้เราฟังหน่อยเออเผื่อให้เราเข้าใจกันด้วย
อยากให้ ก็ เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมอยากอยากจะ cover อยากจะทำมานานมากๆแล้วครับ เป็นเพลงที่ผมโตขึ้นด้วยแบบกับการฟังเพลงนี้ครับและการที่ผมได้มีโอกาสทำเพลงนี้ในโปรเจกต์ซนๆแล้วก็กับอยู่กับครอบครัว
ครับ ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับผมก็รู้สึก inspire และ motivate มากขึ้นที่จะทำเพลงนี้ให้ดีที่สุดครับผม
น่ารักมากนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าพูดฝั่งเดียวเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันไม่ถูกต้องนะวันนี้ไหนๆคุณแม่ก็มาพี่นิกกี้ครับมีอะไรอยากจะบอกกับลูกชายวันนี้ไหมครับนิดนึงฮะพี่นิกกี้ครับ
เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าพี่นิกกี้จะพูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวหนูเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวหนูเตรียมตัวไปล่ามให้พี่หน่อย
เป็นทั้งแม่ทั้ง เอฟ ซี ถือโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวไม่เออพี่เล็กขาพี่เล็ก
โอ้โห โหซีมีโคตรยิ่งใหญ่เลยพี่กี้พู ดพี่เล็กบุษบาดาวเรืองเป็นคนถือให้อ๋อพี่อาร์มถือแล้วพี่อาร์มถือแล้ว เชิญเลยครับพี่นิกกี้ครับ
อ่าโหสวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณแกรมมี่มากๆนะคะ ขอบคุณทางพี่เล็กด้วยนะคะและทุกคนที่แบบช่วยดอทิกเกอร์แล้วก็ต้อนรับทิกเกอร์เข้าสู่ในครอบครัวของแกรมมี่นะคะ แล้วก็เอ่อจำได้ตอนที่กี้ออกเพลงนี้คือแบบ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เกือบจะ สามสิบ แล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกนานมากจริงๆพี่จริงๆก็เป็นเพลงที่มีความหมายกับกี้มากๆ ขอเล่านิดนึงนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคเป็นคนเขียน
ครับผม
แล้วเขาเขียนเพราะว่าตอนนั้นกี้อกหัก
อืม
ไม่ใช่กับพ่ออยู่นะ
ครับผมอ่า
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้สมัยนู้น
พี่กี้ พี่พี่กี้ตอนไหนข้ามได้พี่กี้ข้ามได้
ไม่ไม่ โอเค โอเค เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรวบให้ตึงรวบตึง
She's hot.
Yeah, yeah, so hot.
ไม่เสร็จ แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราชอบไปเคาะประตูห้องพี่ดี้ไม่มันต้องมันต้องเล่าตรงนี้มันสำคัญ
ได้ได้พี่กี้ได้ครับ
มันเคาะประตูห้องพี่ดีแล้วจะไปถามนู่นถามนี่พี่หนูทำยังไงดีอะไรยังไงดีเราพี่ดีจนพี่ดีบอกว่า โอ๊ยเลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้กับนิโคว่าทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้ถามตัวเองว่าทำไมเป็นคนแบบนี้
อ๋อ
เออก็คือว่าเหมือนกับว่าเป็นการเตือนตัวเองว่าเออทำไมเป็นคนแบบนี้ให้รักตัวเองดูแลตัวเอง
มาจากเรื่องราวพี่เอง
เช็ดน้ำตาให้ตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อกลับมาที่ทิกเกอร์นะคะก็ เอ่อเพลงนี้มีความหมายกับมัมมี่มาก พอทิกเกอร์หยิบเพลงนี้มาร้องก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ขอบคุณทิกเกอร์มากอืมนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยิน แล้วไม่รู้ด้วยว่าวันนี้จะได้มาฟังเพลงนี้ด้วย อันนี้มาแบบไม่รู้อะไรเลย แล้วก็รู้สึกอีกแล้วทิกเกอร์ชอบเซอร์ไพรส์มัมมี่อีกแล้ว
ครับผม
ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะทิกเกอร์มัมมี่ไม่รู้จะมีคำบรรยายอะไรแล้วที่แบบ คือรักรักลูกมากแล้ว you แบบ โอ๊ย
ผมไม่เคยเห็นพี่นิโคเสียอาการแบบนี้เหมือนกันนะ น้อยนะฮะนี่
พอแล้วเนาะยาวแล้วล่ะ
ภูมิใจนะครับ
ก็ I'm so
ใช่ภูมิใจแน่นอน
ภูมิใจ
I'm so proud of you. I love you. That was a very, very good arrangement, and you did a very, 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 very good job. I love you so much. Thank you.
I love you thank you.
พี่นิโคเทโรครับ น่ารักมากเป็น moment มากๆ อ่ะ ก็ถือว่าติดตามกันต่อไปแล้วกันสำหรับน้องทิกเกอร์นะ มีผลงานอีกเยอะแยะมากมายแน่นอน ฝากผลงานหน่อยครับทิกเกอร์
ครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอันนี้ก็จะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอพี่พี่นุชนะครับ
อ่า อ่าทิกเกอร์พี่ไปทิกเกอร์ด้วย
มีทิกเกอร์ด้วยครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเอ่อทุกคนสามารถติดตามผลงานผมได้ที่ช่อง YouTube นะครับ G G Nest underscore official ครับผม
ครับผม
แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียของผมก็คือ Tigger Terio และ ไอ จี ส่วนตัวคือ Tigger Achira ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะครับ เดี๋ยวไป search ใน Google หาขึ้นง่ายๆเลย ยังไงไปตามให้หมดทุกช่องทางแล้วกัน
ครับครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายแล้วต้องมีหนึ่งคำถามฝากให้กับพี่ชายของคุณหน่อย พี่เป๊กผลิตโชค คุณอยากจะทิ้งคำถามเลยไว้คิดถึงใจพวกพี่ด้วยนะว่าพี่ต้องตอบอะไรกัน
โอเค ครับ ครับ
อยากจะถามอะไรพี่เป๊ก
อ่าพี่เป๊กครับใน ยี่สิบ ปีที่อยู่ในแกรมมี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมหน้าคุณดูไม่เออมันแบบมั่นใจหน่อย
ที่
เมื่อกี้ผมพูดผิดป่ะเมื่อกี้ผมพูดผิดป่ะ
ไม่ผิดไม่ผิด ถูกแล้วดูแบบเออเหมือนยังไง
โอเคครับ ในใน ยี่สิบ ปีที่อยู่ใน จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับมีวีรกรรมที่ดื้อหรือซนๆที่อยากจะแชร์ไหมครับผม
ครับ โอ้โห โห ทิกเกอร์ทิกเกอร์มีเวลาถึงสี่ทุ่มนะถ้าปิดก็ไม่หมดผมบอกเลยคนนี้ยังยังไม่ต้องตอบตรงนี้
ยังนะครับ
ยังไม่ต้องตอบตรงนี้
ยังครับยัง
เดี๋ยวรอฟังคำตอบเพราะว่าเราต้องนั่งกันดีกว่าเพราะว่ามันมันคำตอบมันค่อนข้างยาว
ใช่ครับครับผม
นะครับนะเดี๋ยวคุณเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตอบแต่ว่าตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทิกเกอร์
ครับครับ
ขอบคุณครับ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 